สวัสดีครับหมอเก่ง Channel ครับพามาชมสวนส้มโอของหมอเก่งครับอายุปีที่สี่ครับย่างเข้าปีที่สี่ครับก็เริ่มติดลูกกระปิดกระปอยครับก็เริ่มออกลูกออกดอกนะครับมาดูครับนี่ปลูกไปเรื่อยๆครับ ดูแลวันละต้นสองต้นสามต้นครับอันนี้เราใส่แต่ขี้หมากับขี้วัวอย่างเดียวครับต้นนี้ก็กำลังออกดอกครับดอกหอมหอมนะครับต้นส้มโอต้นนี้ครับทับทิมสยามครับ ต้นนี้ครับ ยังไม่ติดลูกครับยังไม่ออกดอกครับมาดูชมบรรยากาศนะครับนี่ครับ นี่นี่หลายต้นก็กำลังออกดอกนะครับ ต้นนี้ออกดอกไหมครับ นี่นี่นี่กำลังออกดอกกันนะครับนี่ นี่ครับออกดอกเรียบร้อยครับต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็น่าจะติดลูกแล้วนะหวังว่าคงจะได้กินนะครับนี่ครับ กำลังออกดอกติดลูกกันนะครับนี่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  นี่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 โอ้โหครับนี่ฮะ พาชมบรรยากาศยามเช้าสวนของเรากันครับ มาดูซิต้นอื่นออกดอกไหมครับ แตนแตนแตน ปลูกไปเรื่อยๆครับ แตนแตนแตน นี่ครับนี่ครับกำลังออกดอกติดลูกครับ ต้นนี้แหละครับต้นนี้ออกไหมครับติดไหมครับ ยังไม่เห็นลูกนะครับต้นนี้ครับต้นนี้แหละครับ นู่นแหละครับปลูกไปเรื่อยๆครับ ต้นนี้แหละครับ แตนแตนแตนน่ากำลังออกดอกกันนะครับเป็นยังไงล่ะครับบรรยากาศสวนส้มโอยามเช้าของหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ